เฮ้ยอะไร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 แล้ววิ่งทำไม Why are you running? ว้าวเชี่ยมันอยู่ข้างหลัง สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม BroccoliGamer วันนี้อยู่ในเกม NIGHTTIME NIGHTMARE เวลาดึกเวลาแห่งฝันร้ายนะฮะไม่รู้ว่าดึกแล้วทุกคนฝันร้ายกันไหมผมก็เคยฝันร้ายนะฮะแต่ดูซิว่าเกมนี้มันจะฝันร้ายขนาดไหนไปลุยกันเลยดีกว่าโอ้โหมาถึง โยนเราเข้ามาใน ป่าที่มีแต่ถนน ที่ต้นไม้นั้นเสี่ยงต่อการเจอ Slender Man อีกแล้ว มีข้อความง่ายๆสั้นๆอยู่บน ซ้ายมือบนนะฮะ Go home กลับบ้าน เกมง่ายจัดให้เรากลับบ้าน ระวังเป็ดระวังห่าน ระวังเป็ดหรือห่านวะเนี่ยดูไม่ออก ข้างหน้าจะมีฝูงห่านฝูงเป็ด เดินตัดหน้าเราก็ได้อะเฮ้ย หรือเกมนี้จะเป็นเกมที่เราจะต้องหนีเป็ดกับห่านแล้วเนี่ย ทำไมบรรยากาศมันวังเวงจัง ทางแยกครับท่านผู้ชมไปทางไหนดีครับ ขวาหรือซ้าย ขวาร้ายซ้ายดีขวานะครับรออะไร <laughs> เราชอบไปเสี่ยงอยู่แล้ว จริงๆควรตรงไปเรื่อยๆนะเพราะเราไม่รู้ว่าทางนี้จะเลี้ยวไปไหน โอ้โอ เจอบ้านซะงั้น โอเคนั้นเรา <laughs> ไปทางนู้นก่อนดีกว่านะด้วยความอยากรู้อยากเห็นของผมเองฮะ มันจะไม่มีตัวอะไรอยู่ในป่านะใช่ไหมเนี่ย ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะฮะฟังเสียงดีๆจะมีเสียงแบบลมพัดไปพัดมาวู้วู้วู้นะฮะ ทำไปหมดแล้ว ไม่เข้าบ้านแล้วเอ้ย อะไรผ่านอะ ผ่านแล้ว อะไรมัน เดินผ่านมาได้ข้างหน้าก็เป็นบ้านหลังเล็กๆกับบ้านหลังใหญ่ มันมีตัวอะไรไม่รู้วิ่งผ่านผมขออนุญาตวิ่งกลับไปทางเดิมไปบ้านหลังใหญ่ก่อนนะฮะ <laughs> บ้านหลังใหญ่อาจจะมีกำแพงหนาแน่นป้องกันเราจากไอ้สัตว์ประหลาดตัวนั้นได้ เดาล้วนๆนะ โหล โอเคบ้านหลังนี้แหละ นี่มันไม่ใช่บ้านฉัน <laughs> โอ้ ปะโถเอ้ย เดินมาตั้งนานนี่ไม่ใช่บ้านฉันเฉย ทำไมไม่บอกกันตั้งแต่แรก เดินมาฟรี แล้วทำไมบ้านของแกมีตัวอะไรตัดผ่านหน้าด้วยนะ คงไม่ใช่หมาเฝ้าบ้านใช่ไหมตัวมันเริ่มเลยนะฮะ โอเคไปตรงไป เฮ้ยวังเวงเหลือเกินติดไฟสักดวงหน่อยก็ได้นะไฟตามทางอะไรเงี้ย โอเคไม่รู้ว่าตัวอะไรวิ่งผ่านบ้านเรา บ้านจอย LED ไม่มีใครอยู่เลย ห้องนอนมีไหมเนี่ย โอเค เข้าไปในบ้าน โอ้กดคลิกเมาส์ซ้าย ขวาเพื่อปิดเปิดนะฮะ โอ้ โอเค เสียงดับเลยทีเดียวเชียว อยู่ในบ้านแล้ว ได้เวลาหารีโมททีวี อยู่ไหนวะ โอ้ มีแต่ชีส โอ้ย อะไร <laughs> แดกชีสทีเลยเลยแม่งกินทั้งก้อนเลยไม่กินพิซซ่าเลยเนี่ยวะ ตู้เสื้อผ้าเหรอ นี่อะไร ห้องน้ำอาบน้ำซะหน่อยอ่ะ จะได้สดชื่น แล้วจะทำงานมาทั้งวัน เดาเอานะ โอ้ เจอรีโมททีวีแล้ว โอ้ ชิบหายแล้ว เราไม่มีเงา นี่เราเป็นผีแล้วเนี่ยไม่มีเงาเลย เฮ้ย ตายไปเรื่อยๆหรือไง นี่อาจจะเป็นโรควิญญาณหลังความตายก็ได้นะฮะ เปิดไม่ได้ อย่าเพิ่งเก็บรีโมททีวีนะ ขออนุญาตสำรวจแป๊บหนึ่ง โอ้ มีเตาไฟด้วย โอ้ย ห้องเปิดได้ อีกแล้วนะฮะ วิญญาณเจอกระจกอะไรเป็นวิญญาณทุกทีเลย โอเค ห้องทำอะไรไม่ได้ ข้างนอกนั้น วังเวงเหลือเกิน นายไม่มีเมียเหรอ เอ้ย เดี๋ยว ไม่แน่ผู้สร้างอาจจะชอบเล่นเกม Minecraft ก็เป็นได้นะฮะ แหม Minecraft อยู่ตรงนี้เลยทีเดียวเชียว โอเค เก็บรีโมททีวีกัน เรียบร้อย ได้เวลากิน ฮะ เฮ้ย ตัวอะไรผ่านไป คือผมกินไปแล้วไง โหล มันไม่มีให้กินแล้วพี่ โหล มันมีให้กินแล้ว <laughs> ทำไงล่ะครับทีนี้ นะผมออกจากบ้านเลยแล้วกัน ออกไปได้ด้วย มันขังผมไว้ที่นี่ ออกได้นี่วะ เอ้า ชิบหายกินไปแล้ว ผมไปกินล่วงหน้าไม่ได้ด้วย โอ้เวรกรรม โอเค นั่นเดี๋ยวผม ขออนุญาตโหลด save มาใหม่แล้วกัน แม่งเอ้ย เผลอแดกก่อน แดกก่อนก็ไม่ได้ พระเจ้า โอเค มา เอารีโมททีวีแล้วก็ต่อกันเลยจากเมื่อกี้นะฮะ ที่กินไปก่อนนะฮะ ก็เลยไม่มีชีสให้กิน และเกมมันก็ bug เลยนะฮะ ไม่น่ากินชีสก่อนเลย ไป ก็เจอตัวอะไรไม่รู้วิ่งผ่าน หมาเฝ้าบ้านหรือเปล่า โอเค ได้เวลากิน กินไปแล้ว quest มันก็ยังไม่ผ่าน อ๋อ มันต้องกินอันนี้ โอ้โห ผมนึก แม่งเอ้ย ผมก็นึกว่า <laughs> ต้องกินชีสมันมีของข้างในอีกเหรอ โอ้โอเค โอเค กินไม่ให้หมด ปะโถเอ้ย นึกว่าบั๊กนะฮะ โอเค ได้เวลาดูข่าวนะฮะ อะไรอะ อันโนอะไรนะ เดี๋ยวขออนุญาตแปลแป๊บหนึ่งนะฮะ ไม่ทราบพบสิ่งมีชีวิตรอบๆป่า ผู้คนต่างหวาดกลัวและปิดบ้านปิดประตู โอเคครับ เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะฮะ นี่เหมือนแมงมุมเลยอะ ต้องรีบออกมาจากในป่านั่น โอเค เป็นข่าวแล้วเราทำไงดี ไปข้างนอกเพื่อเช็ค ถามจริง ดูข่าวได้แล้วไปข้างนอกเพื่อเช็ค ถามจริง <laughs> เป็นผมนอนแล้ว หลับฝันดี ออกจริงดิ เอาออกก็ออก ออกไปเช็คเพื่อ ทำเพื่อใครนี่ เฮ้ย อะไร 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 แล้ววิ่งทำไม Why are you running? ว้าว เชี่ยมันอยู่ข้างหลัง เรียบร้อย วิ่งหนีไม่ทัน โดนแดก NIGHTTIME NIGHTMARE สรุปก็คือเป็นเกมเอเลี่ยนบุกบ้านเรานะฮะ บ้านเราอยู่ใจกลางป่า นี่อาจจะเป็นฝันร้ายค่ำคืนหนึ่งของคนคนหนึ่งก็ได้นะ อาจจะไม่ใช่เรื่องจริง อาจจะเป็นแค่ความฝันนะฮะ แต่เมื่อกี้แม่งโดนแมงมุมแดกเรียบร้อยอะ วิ่งยังไงก็วิ่งไม่ทันนะฮะ เรียบร้อยแตก โอเคฮะสำหรับ BroccoliGamer ขอตัวเราไปก่อน ไปแล้ว สวัสดีครับ เรามามุมยักษ์ข้างบ้านคุณด้วย